รู้ไหมว่ามันเป็นใคร
ไม่รู้เลยครับผม
ยังไม่รู้ว่ามันเป็นใครด้วยจนถึงทุกวันนี้
ใช่ ใช่แต่จำสีรถได้แล้วก็จำท่อรถได้แม่นเลย
อ่า เอ้ยรถรุ่นอะไรนะ
CBR 650 R สีออกเป็นสีเทาๆครับ
สีเทาๆเฮ้ย
ก็จากนั้นมาพอกลับมาถึงโคราชพ่อก็เลยบอกว่าจริงๆไม่อยากให้ขาย R15 เพราะว่ามันแต่งเต็มแล้วมันแต่งแบบ
อ๋อ
ไม่มีพื้นที่จะแต่งแล้วก็เลย
เฮ้ย
แบบอยากได้จริงๆเพราะว่าอาจจะเป็นแบบว่าเวลาเดินทางกลับต่างจังหวัดกลับสุรินทร์อย่างเงี้ยมันจะได้แบบค่อนข้างแบบเร็วด้วยครับ
ครับ อ๋อเราเป็นคนสุรินทร์ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคนสุรินทร์
อยู่อำเภออะไรครับ
อยู่อำเภอเมืองครับผม
โอ้อำเภอเมืองเลยถึงว่าพี่ว่ารอเรือเราชัดเจนเลย นะพี่ก็ว่าจะทักถามอยู่นี่ถ้าเจอมันนี่ยังไงอยากจะคุยอะไรกับมัน คือแบบว่ามันทำให้เราช้ำใจอะที่ต้องอัพตามมันมา
ก็ไม่ต้องคุยอะไรมากครับแค่ลายรถก็กินเขาขาดแล้วครับ
ครับ เฮ้ย แก้วสุดยอด
ก่อนหน้านี้เล็งไว้ที่ R6 ครับผมอยากได้
เออ อาซิกมา
ใช่อยากได้ของค่ายยามาฮ่าเพราะว่า เรื่องแบบโดดเด่นเรื่องไฟท้ายอย่างเงี้ยเขาสวยอยู่แล้วครับ ก็เลยอยากได้
อ๋อชอบพี่ไฟท้ายชอบตูดว่างั้น
ใช่
ฉะนั้นชอบสาวนี่เล็งตูดไว้ก่อนเลย
อันนี้มีบ้างครับ
เฮ้ย ประมาณนั้น
ครับผม
เสร็จแล้วยังไงถึงได้มาจบที่ตัวนี้ล่ะ
ก็ ส่วนตัวก็คือชอบสี่สูบอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อือหือ
ของยามาฮ่าเขาเป็น R7 เขาสองสูบ
อ๋อ